สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็เลิกงานมา5 โมงครับ ก็เราก็มาทาง หมู่บ้านเกษตรครับผม สะพาน จันทร์สอนทิศครับผม ไป ก็เดี๋ยวผมให้ดูครับบรรยากาศด้านหน้าครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากท่านผู้ชม ก็ วันนี้ก็มีคนตกเบ็ดตกปลาครับ ตกปลากดครับ ก็เส้นนี้ครับก็ ไหลไปที่ลำตะคองท่านผู้ชม ครับผม สวยงามครับ บรรยากาศดีมากครับ น้ำไหลแรงมากครับท่านผู้ชม เป็นบรรยากาศดีมากครับผมฝั่งนี้ครับเขากำลังปลูกสร้างครับผมอาจจะสร้างเป็นกำแพงครับ ครับบรรยากาศตอนเย็นครับ ครับผมก็มีนักตกปลาครับตกปลากด ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนสะพานครับเดี๋ยวเราไปดูเดินดูฝั่งโน้นครับ โอ้โหครับผม จุดนี้สวยมากป่ะเดี๋ยวเราก็ขี่ลงไปข้างล่างดูดีกว่าครับ ครับผม แต่ก่อนจุดนี้ครับก็รกเหมือนฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขากำลังทำใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเนาะ ลุยครับ โอ้เสียวเสียว เดี๋ยวเราก็เอาหมวกกันน็อกวางดีก่อน เข้ามาจุดนี้ครับบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากครับผมสวยงามมากครับท่านผู้ชม ครับโอ้โหดีมากเลยครับ อ๋อบรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม น่านั่งตกเบ็ดเนาะ ครับ โอเคครับผมไปวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศเนาะ ตรงนี้เราก็ลงมา อยู่ใต้สะพานนะครับผมเห็นไหมครับผมสะพานรถวิ่งครับท่านผู้ชม ครับไปเดี๋ยวเราจะเดินรับชมเรื่อยๆดีกว่า ครับ ที่ผมบอกว่าจุดนี้ครับผมมันก็ไหลไปสู่ที่ลำตะคองครับนี่ครับ ถ้าน้ำมาครับมันจะมาเต็มนี่ครับผมเต็มบนสะพานครับท่านผู้ชม ไป ตรงนี้เขาอาจจะสร้างแบบ กำแพงครับผมไม่แน่ใจเนาะเผื่อการพวก น้ำมาแรงครับการถล่มท่านผู้ชมแต่ก่อนจุดนี้ก็เดินไม่ได้ครับ ครับเดินไม่ได้เลยจุดนี้ครับ ก็เป็นป่าเนาะป่าเหมือนฝั่งนึงครับ ดีนะทำแบบนี้ก็ดีครับผม ยามก็มานั่งตกเบ็ดตกปลาก็นั่งตกได้ครับ ไป โอเคครับผม ก็เพิ่งผ่านมาครับ ดูบนสะพานครับผมสูงนะ ผมว่าประมาณ15 เมตรนะ10 เมตรหรือ15 เมตรนะครับผมสูงอยู่ครับตอนนี้ก็นักตกปลาครับท่านผู้ชม เนาะ น้ำฝั่งนี้ครับไหลมาจากเขาใหญ่ครับ ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพะเลาะโอ้ตัวอะไรครับท่านผู้ชมเห็นนะครับผม เรียกตัวเงินตัวทองเปล่า โอ้กับหลังว่ายครับ เคครับเคน้อย ไปแล้วครับผมตัวเบลเลอร์เลยอะ หากินปลาครับ โอ้โหครับผมเป็นธรรมชาติมากเลย ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวสบายๆเลยท่านผู้ชม ครับ แต่ก่อนจุดนี้มาไม่ได้ครับผม ลุก เดินยากครับ บรรยากาศสดชื่นครับผมเลิกมา5 โมงเย็นถ้าเจอแบบนี้โอ้สบายเลย ครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะฝั่งนี้ก็เป็นหลังบ้านครับ หลังบ้านหลังบ้าน ครับผม ครับเขาเรียกว่าต้นน้ำลำตะคองครับ ต้นน้ำลำตะคองเนาะไป เดี๋ยวเราก็เดินไปฝั่งโน้นดีกว่า ครับฝั่งโน้นดีกว่า บรรยากาศดีครับ ช่วง5 โมงเย็น บรรยากาศดีมากสดชื่น ไป ครับสบายครับผม เหมาะสำหรับพักผ่อนเนาะวันหยุดหาตกเบ็ดตกปลา พอดีครับผมผ่านมาครับผมว่า กะว่าไปรับแฟนครับพอดีก็เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะอดใจไม่ไหวเนาะเลยก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ สวยงามมาก จุดนี้ครับผมเคยมาครั้งหนึ่งครับ ช่วงที่เป็นป่าเลยครับลงมายากครับ นี่ครับเขาเอาหินมาเรียงครับ ไป นี่ครับใต้สะพานครับ เดินยากครับอันตราย ไปเดี๋ยวผมให้ดูเสียงน้ำท่านผู้ชม โอ้เย็นสบายครับน้ำ ไป โอ้ย เรา ไปต่อ นักตกเบ็ด ครับอะไรก็ตอกเสาเข็มครับ ตอกเสาเข็ม ได้ไหมครับ โอ้ตกปลากดใช่ไหมครับ ไป ฝั่งนี้อาจจะเป็นรีสอร์ทครับท่านผู้ชม ครับรีสอร์ท ฝั่งนี้เป็นโค้งครับ โอ้ยาวถึงนู้น เส้น ต้นน้ำลำตะคองครับนี่ไหลไปสู่ ลำตะคองท่านผู้ชม ฝั่งนี้อาจจะทำพวกกำแพงกันอะไรกันครับ การพวกน้ำมาครับมา โอ้โหไกลมากครับท่านผู้ชม ไกลแล้วครับ นั่งตกปลากดอย่างดีนะครับ โอ้ยาวไปถึงนู้นครับ ฝั่งนี้ก็เป็นรีสอร์ท เป็นบ้านพักครับฝั่งนู้นอาจจะเป็นโรงเรียนครับผม โรงเรียน วันนี้เราก็มาคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเรารีบรับแฟนดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ เลิกงานมาเนาะก็มาแวะก็ หมู่บ้านหนึ่งครับก็เป็นเขาเรียกว่า เกษตรเนาะเลยก็เส้น ผมที่ผมเคยผ่านมา หลายครั้งเนาะแต่ก่อนครั้งที่ช่วงที่เขายังไม่ได้ทำแบบนี้ครับ ครับก่อนเป็นป่าเนาะเดินยากครับ เลยแวะมาถ่ายทำเนาะ โอ้ครับเห็นพวกน้ำครับหายเหนื่อยครับ ท่านผู้ชม เป็นธรรมชาติมากครับ ไป เดี๋ยวนี้เราก็จะเดิน ไปหารถดีกว่า ไปหารถ ได้ยินเสียงน้ำมันก็ชื่นใจครับ น้ำยังไม่ค่อยใสครับผมเพราะว่า ฝนตกอยู่เขาใหญ่ท่านผู้ชม น้ำอาจจะแดงหน่อยครับน้ำไม่ใสครับ ฝั่งนั้นก็มี นั่งตกเป็ดตกปลาครับผม อันนู้นก็เป็นร้านอาหารก่อน ไปเดี๋ยวเราจะกลับ รับแฟนก่อนเนาะ ถ้าเราไม่ผ่านมาจุดนี้นะเราไม่รู้นะว่าเขาพัฒนา ครับ สามารถฝั่งนี้สามารถเดินได้ครับมานั่ง พักผ่อนก็ได้ครับพูดง่ายก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สบายๆเลยท่านผู้ชม ครับผม ไป โอเคครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็มาเลาะ ครับกับบรรยากาศธรรมชาติครับผมต้นน้ำไหลไปสู่ที่ลำตะคองครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย